สวัสดีครับ วันจันทร์ที่ 11 พฤศจิกายน 67 นะครับ เรื่อง Geographic Risk ก็คืออยู่ที่สงครามยูเครนกับรัสเซีย ที่ใกล้จะปิดฉากก่อนที่วันที่ 15 มกราคมที่ทรัมป์จะถวายสัตย์ปฏิญาณและจะต้องจบตามคำพูดได้หรือไม่ภายใน 24 ชั่วโมงขณะเดียวกันอิสราเอลกับฮิซบอลเลาะห์กับฮามาสก็เช่นเดียวกัน จะต้องจบ ในลักษณะเดียวกันคือ 15 มกราที่ถวายสัตย์ในปี 6 2525 นี่คือภาพรวมนะครับที่จะต้องทำให้ได้ตามคำพูดหาเสียง 7 อย่างนั้นแน่นอนครับ นโยบายคือเก็บภาษี 20% ในภูมิภาคทั่วโลก และเก็บของจีนถึงขึ้นไปถึง 60% ก็จะมีผลกระทบ เพราะในขณะเดียวกันจีนก็จะเก็บภาษีตาต่อตาฟันต่อฟัน กับอเมริกา 60% เช่นเดียวกัน ฉะนั้นประชาชนเท่านั้นแหละครับที่จะต้องอดอยากและมีผลกระทบในการใช้จ่าย นี่คือภาพมอนิเตอร์ของเศรษฐกิจโลก จะทำให้เกิดชะลอตัวขึ้น ปัญหาใน 4 ปี ของทรัมป์ 2ที่จะเกิดขึ้นนี้ แน่นอนครับในการจัดวางตัวบุคคลต่างๆ ในคณะรัฐมนตรี และปัญหาในความเข้มข้น ทั้งในเรื่องของกระทรวงต่างประเทศ กระทรวงพาณิชย์ และกระทรวงอุตสาหกรรม Energy แล้วก็อุตสาหกรรมเกี่ยวกับ Defense ก็คือการทหารและความมั่นคง นี่คือภาพมอนิเตอร์ของทรัมป์สมัย 2 ชัดเจนนะครับ มีผลกระทบทั่วโลกอย่างแน่นอน และเงินทุนเคลื่อนย้ายก็คือ supply ต่างๆ ที่ move ออกมาในอาเซียน 10 ประเทศนี้ ไทยได้ประโยชน์สูงสุดแน่นอนครับ ในเรื่องของความสามารถอิเล็กทรอนิกส์ชิป supply chain ที่จะ move จากทั้งสหรัฐทั้งจากเกาหลีใต้ญี่ปุ่น และก็ประเทศจีน แน่นอนในสิ่งที่มากที่สุดเลยก็อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าตลอด 4 ปีจากนี้เป็นต้นไปที่จะต้องเข้มข้นขึ้น เมื่ออีลอน มัสก์อยู่ในคณะผู้บริหาร และจะต้องทำอย่างไรในอีก 4 ปีข้างหน้าที่อีลอน มัสก์บอกจะไม่ผลิตรถ EV อีกแล้วแต่ในระหว่าง 4 ปีนี้แหละครับ ยังไงก็ต้องผิดแน่นอน แล้วก็จะใช้ผลิตรถไฮโดรเจนที่จะเกิดขึ้น จีนนั้นก็ได้คิดเอาไว้แล้ว ปี 2026 ใน 2 ปีข้างหน้า EV Hybrid แข่งกับ ของโตโยต้าจากญี่ปุ่นเช่นเดียวกันแล้วก็เกาหลี ฉะนั้นอย่าลืมนะครับ นวัตกรรมใหม่ๆไฮบริดเอ่ยไฮโดรเจนเอ่ยที่จะเกิดขึ้นพัฒนามาในเรื่องของพลังงานใหม่นั้นทดแทนก็ต้องการอะไรครับ ชิปนะครับ supply chain PCB board ตามกันเติบโตให้ดีนะครับ นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดเลย ถ้าเรา geographic risk เราพักอยู่ตรงนั้น จะขยายวงไปเป็น nuclear war หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคาดคิดและจะเกิดสงครามโลกครั้งที่ 3 หรือไม่ คิดว่าไม่น่าจะไม่ในเมื่อทรัมป์หาเสียงมาแล้วจะหยุดสงครามโลกนั้นจะเป็นไปได้ และในการที่เก็บเข้มข้นภาษีและลดภาษีให้กับผู้ผลิตในประเทศ corporate tax จาก 21 ลดมาเหลือ 15 จะทำให้บริษัทต่างๆ move กลับไปที่อเมริกาหรือไม่ในขณะที่แถบนี้เป็นผู้บริโภคใหญ่คืออาเซียนทั้งหมด ในแปซิฟิกริมเอเชียเขาก็ต้องลงทุนในแถบนี้ มีกำลังผลิตมากยิ่งขึ้นแน่ เพราะ demand ต้องการเพราะคุณไปเก็บภาษีเพิ่มไปแล้ว ถ้าคุณผลิตในประเทศ ต้นทุนคือค่าแรง 4 เท่านะครับ แถบนี้ถูกกว่าเยอะแยะ แค่จากหนึ่งส่วน และปริมาณภาคผลิตต่างๆ ก็ต้องใช้ซัพพลายเออร์จากแถบนี้ทั้งนั้น นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดของอุตสาหกรรมอเมริกาที่ทำหาเสียงมา กลับมาดูให้ดีนะครับ ประเทศไทยเมืองไทย และเป็นโอกาสของการเก็บพอร์ตเข้าลงทุนให้ดี แน่นอนครับการเมืองก็จะเข้มข้นไปตามของ ศาลรัฐธรรมนูญกกตหรือในการที่จะพิจารณายุบพรรคหรือไม่เพื่อไทยกับอีก 6 พรรคร่วม นี่คือเรื่องของการเมืองปล่อยไปตามฐานะนั้นคงต้องใช้เวลาเป็นปีแหละครับ และเรามาดูว่าต่างๆที่มีผลกระทบทั้งเกาะกูดเอ่ยทั้งเรื่องของกระแสจุดประกายในชั้น 14 ที่มีความยุติธรรมเกิดขึ้นหรือไม่ นี่ภาพมอนิเตอร์ทั้งหมดเราปล่อยให้ไปเรื่องของการเมืองกับภาคประชาชน ทั้งเกาะกูด และก็เขากระด้งที่บุรีรัมย์จะเกิดปัญหาของพรรคร่วมได้หรือไม่ กลับมาดูการลงทุนให้ดีนะครับ asset allocation พุ่งเป้าเลยครับ เป็นจังหวะ opportunity นะครับ กองทุนวายุภักษ์250,000 ล้านนั้น เตรียมเงินสดๆ ลงทุนไปแค่ 30,000 ล้าน และสำหรับทรัพย์ ของ hedge fund ทั้งหมดที่ short selling และกระโดดเข้ามาในเรื่องของสกุลดอลลาร์นั้น สกุลดอลลาร์ก็เป็นแค่ชั่วคราว ยังไงซะสุดท้ายเก็บสกุลทองคำให้ดีขณะที่ปรับฐานลงมาอยู่ 2,650 เหรียญเก็บให้ดีนะครับถึง 2,007 ขณะเดียวกันตลาดทุนตลาดเงินก็เช่นเดียวกัน เป็นจังหวะที่เฟดต้องทยอยลดดอกเบี้ยเผลอๆเดือน December ก็ต้องลดอีก 0.25 แน่นอนเป็นไปได้ เพราะ เศรษฐกิจทรัมป์ขึ้นมานั้นเศรษฐกิจไม่ใช่สดใสนะครับ อาจจะถดถอยลงได้ เพราะกีดกันการค้าเศรษฐกิจโลกก็จะมีปัญหาเรื่องของภาษีแล้วก็ trade war ทั้งหมด แล้วก็ tech war ที่กำลังเกิดขึ้นเข้มข้นระหว่างจีนกับอเมริกาที่ออกกฎเกณฑ์ต่างๆ ในเมื่อริพับลิกันครองเสียงสูงสภาสูงและสภาล่าง แล้วก็ทำเป็นบดีเป็นอีกครั้งหนึ่งของริพับลิกันและจะออกกฎเข้มข้นต่อสู้ต่อกรกับจีน แต่สุดท้ายผู้ที่รับผลกระทบจริงๆ คือภาคประชาชนทั้งของอเมริกาของจีนนั้นคงนิดหน่อย กลับมาดูอาเซียนได้ประโยชน์มากที่สุด เพราะทุกคนพุ่งเป้าเข้ามาทั้งของอเมริกา Intel Google Amazon Apple ทุกคน Microsoft มาในฐานผลิต อาเซียน และใครที่ได้ประโยชน์ครับไทยครับ BOI ออกฐานมาแล้ว PC Board เราเป็น อันดับหนึ่งของอาเซียน และเป็น top five ของโลกนะครับ ที่ทุกคนพุ่งเป้าเบอร์ใหญ่สุดของไต้หวันเข้ามาตั้งฐานผลิต และใช้แล้วครับเพื่ออะไรครับ อุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้าไงครับ PC board ใช้ทั้งคอมพิวเตอร์ component ทุกอย่าง Data Center Cloud Center ก็ใช้ทั้งนั้น และโดยใช้ กฎฐานของ 40%ของ Domestic Supply Chain แต่ไต้หวันและอุตสาหกรรมทั่วไปของโลกนั้นใช้ถึง 45 50 55%ใน raw material ทั้งหมดจากประเทศไทย ฉะนั้นคนที่ได้ประโยชน์ก็บริษัทฐานผลิตในไทยนะครับ PCB board จะกลายเป็นคอมพิวเตอร์ AI แล็ปท็อป AI PC AI เกิดขึ้น ผู้ได้ประโยชน์แน่นอนครับฐานผลิตของไต้หวันใหญ่นะครับ ก็คือ Delta กับ Qualcomm Hana ชิปต้นน้ำร่วมกับปตทก็จะได้ในอีก 2 ปีข้างหน้า ขณะที่ KCE ก็ต้องมีฐานผลิตและร่วมลงทุนกับ บริษัทต่างประเทศทั้งหลาย นี่คือภาพ sector นี้ใหญ่มากนะครับ จะเติบโตในอีก 10 ปีข้างหน้า 3 ปีถึง 5 ปีจะเปลี่ยนแปลงอย่างใหญ่หลวงในต้นปีหน้าเป็นต้นไปถึงปลายปี 2025 และต่อ 2026 ก็คือ PC AI ชิป AI แล็ปท็อป AI ทุกชนิด นี่คือภาพรวม แล้วก็สินเชื่อแบงก์ก็ต้องตามมา เก็บให้ดีนะครับ Banking กลุ่ม Supply Chain ชิป Semiconductor ทั้งหมดในอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า และเครื่องคอมพิวเตอร์ทั้งหมดที่ตั้งฐานผลิตในประเทศไทย ทั้งส่งออกอย่างเต็มที่มหาศาล แล้วก็กลุ่มของ Healthcare ก็อยู่ที่ผลประกอบการและ Earning Result ที่จะประกาศ เป็นจังหวะ Opportunity เทรนด์ของ ดอกเบี้ยต่ำลง เทรนด์ของการ Growth Stock ก็คือชิป AI Supply Chain เก็บหุ้น 4 ตัวนี้ที่ผมบอกให้ดี Delta Qualcomm Hana KCE Qualcomm ที่บริษัทใหญ่ซื้อหุ้นคืน 15,000 ล้านเหรียญก็จะมีผลกระทบกับทั่วภูมิภาคทั่วโลกในบริษัทในเครือเขาต้องซื้อกลับแน่นอนเช่นเดียวกัน เลือกการลงทุนให้ดีนะครับ และอุตสาหกรรมที่จะเติบโตแกร่งก็คืออุตสาหกรรมโรงไฟฟ้าทั้งหมด และพลังน้ำพลังลมเช่นเดียวกัน นี่คือภาพมอนิเตอร์ทั้งหมด ฉะนั้น SET consolidate ในเดือนสุดท้าย ก่อนปีใหม่ก่อน Christmas Eve ก็จะคอนโซลทะลุ 1,500 จุดไปแน่จะสูงสุดที่ 1,530 หรือจะ 1,550 แต่ในปีหน้าจะ globalize ไหลเข้ามาและ share buyback กับ cover short กลับคืนมหาศาลเกิดขึ้นแน่นอนในปีหน้า เพราะเทรนด์ของดอกเบี้ยก็ยังต้องลงต่ออยู่ดี นี่คือภาพมอนิเตอร์และดีกับกลุ่มชิป supply chain ของ AI ทั้งหมดเลือกลงทุนให้ดีนะครับ เจอกันแน่ 1,650 จุดกลางปีหน้า สวัสดีครับ